สายน้ำเข้าใหญ่เหรอไม่ใช่เลยเล็กนีวาวน้ำอะไรนีเครื่องทำกาแฟเหรอสวยดีเลยใช่วาวเสียอีกเราเปลี่ยนวาวไม่ได้เปลี่ยนได้หักสายแล้วปิดแล้วนี่พี่ ติดไม่ได้ตรงอยู่ยังไงมอ๋อใหญ่ได้ไหมวะนี่เรือตะก้าที่นะนี่ยมีสายเส้นนี้อันนี้ขับก๊อกก๊อกอันนึงแล้วก็ต่อไปข้างน่อยอีกอันนึงเอาละก๊น้ำกอกไม่มีใครแอร์เข้าเครื่องทำกาแฟอันหนึ่งรั่วไม่น้ำเนี่ยเอาอะไรดองดิบเนมหยิบผ้าขนาดมาอะไรเงี้ยไอ้โปรยันเก่าแต่ว่าจอดฮึมโอ้โห เปลืองอีเลยนเอายังไงวะเนี่ยผดยังไงเนี่ยใช้ได้อไม่รู้นะทนนะผลนี่อกเลยนะจบอ่ะโอ้โห้โอ้โห้ตัวแรกแล้วมัน้นมกว สุดๆ,ๆไม่โดนแสงแดดนะพันเกลียวทุกกระบอกนะครับเนี่เพื่อไว้ถ้ามันรั่วเราจะไม่ต้องวิ่งมา เขาบอกไม่ค่อยเห็นนะนี่ไม่ค่อยเห็นนะอืมบอกรุ่นเก่าแล้วม,มาโอ้โยมันจบจบนะ โอ้พี่เครื่องนี้เละเลยครับพี่เ<ห>ครื่องนี้เละสุดแล้วใช่ไหมคนับนี่ไม่ใช่เดี <c oughs> ๋ยวคงมาที่เอาจริงตัวแรกหนักกว่าข้างล่างเยอะเลยโอ้โหขนาดเมเมเบรนยังมีคิดโคลตินชินน่าจะเปลี่ยนป้มได้เลยเบอกว่า,ข,าข้างล่างานนเยอะเลยนะตัวนี้ด,ดิเจ็ด,ดพันเท่ากันนะเนี่ย เตรียมตั้งแรงมาที่เราเย็นขล่าขุดๆๆเลยไม่ต้องกุ้งเท่าไหร่อืมแต่ว่าค่าน้ำได้เลยโอเคน้ำใสแล้วนะครับคราวนี้ก็ต่อเข้าเมมเบรนได้เลยนี่น้ำที่ออกจากเมมเบรนนะครับเจิ้งน้ำก่อนไหลแรงนะเติมเต็มเลยอ่ะสิบสามเดีวใส่กองดีเดี๋ยวสิบเอ็ดแล้วเนี่ยวัยอ่ะ โอเคนี่ต่อเป็นเป็นขอทายเข้าถังเล็กนันแหละหหนี่ผมโอ้โหจำนะครับไม่ต้องตกใจนะครับจากครับกนเกิบทิ้งก่อนอีกรอบหนึง่งเนี่ยจะ่ข้าเบาๆเลยจ้มน้ำหมดแล้วนี่หว่าโอเคน้ำในถังน้อย